ติดตามท่อสูบน้ำมันของรัสเซียที่เมือง Unecha ตอนแรกผมนึกว่าเครื่องสูบน้ำมันชื่อ Unecha จริงๆอ่ะ Unecha เนี่ยมันเป็นชื่อเมือง ส่วน Druzhba เนี่ยมันเป็นชื่อท่อส่งน้ำมันของรัสเซีย ที่ ออกจากรัสเซียมันจะเข้าเบลารุสทางทางซ้ายเบลารุสนะขึ้นไปข้างบนคือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กลงมาข้างล่างคือประเทศยูเครน ตรงที่พอสี่หนึ่งสี่เขาโจมตีก็คือหมุดสีแดงนั่นแหละ เขาเรียก Unecha ท่อส่งชื่อ Druzhba วันนี้มีภาพถ่ายดาวเทียมเขาเอามาเผยแพร่พี่น้อง ข้างล่างคือภาพถ่ายดาวเทียมข้างบนคือวันที่มันเกิดเหตุท่อส่งตัวนี้ มันก็รับน้ำมันมาจากมอสโกมันก็จะเอาไปส่งที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเอาไปส่งเบลารุสเอาไปส่งโปแลนด์ส่งยูเครนมันเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางอ่ะ มันเป็นท่อกลางอ่ะสามสามเส้นทางอ่ะ ทางหนึ่งไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทางหนึ่งไปประเทศ อ่ารัสเวีย เข้าประเทศ เบลารุสก็ไปออกรัสเวียอีกเส้นหนึ่งก็เข้าโปแลนด์ไปเข้าเยอรมันอีกเส้นหนึ่งก็ไปเข้ายูเครนไปเข้าสโลวาเกียเช็กเกีย ประเทศฮังการี นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมที่เขาเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียลว่า มันเป็น ระบบผลักดัน ผลักดันน้ำมันของรัสเซียให้มันไปตามเส้นทางที่ถูกบังคับไว้ เรียกภาษาง่ายๆก็เหมือนกับเครื่องสูบนั่นแหละ เครื่องสูบเนี่ยปล่อยน้ำมันให้มันไหลไปตามธรรมชาติมันคงไม่ไปอ่ะเพราะเส้นทางมันไม่ใช่ใกล้ๆนะ จาก สถานที่เกิดเหตุจนไปถึงประเทศเยอรมันหรือไปประเทศเอสโตเนียมันต้องมีพื้นดินมันสูงมันต่ำใช่ไหม ท่อมันคงไม่ได้วางเสมอกันหรอกถึงที่สูงก็สูงถึงที่ต่ำก็ต่ำฉะนั้นการปล่อยให้น้ำมันน้ำมันไปไหลไหลไปตามท่อมันคงเป็นเรื่องยาก ที่จะให้มันเพียงพอต่อปริมาณการใช้ใช่ไหมมันต้องมีเครื่องบังคับเครื่องสูบเครื่องผลักดันมันถูกโจมตีเรื่องของเรื่องเขาก็เอาภาพถ่ายดาวเทียมมาให้ดูหมุดสีแดงนะคือสถานที่เกิดเหตุข้างล่างก็คือเปลวเพลิงเปลวไฟที่ถูก กองพล จู่โจมทางอากาศสี่หนึ่งสี่มาเดียเขาเป็นคนจัดการปัจจุบันนี้เขารับผิดชอบการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันรัสเซียนะโดยใช้โดรนใช้กามิกาเซ่เมื่อก่อนไล่โจมตีรถถังรัสเซียวันนี้นำภาพถ่ายดาวเทียมเอามาให้พี่น้องทั้งหลายได้ดูได้ชมว่าสถานที่เกิดเหตุมันคือตรงนี้จุดนี้บริเวณนี้ซึ่งปัจจุบันนี้รัสเซียจะส่งน้ำมันไปเยอรมันไปเอสโตเนียรัสเวียลิทัวเนียเบลารุสฮังการียูเครนส่งไปไม่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันถูก กองพลสี่หนึ่งสี่จู่โจมทางอากาศสี่หนึ่งสี่เขาระเบิดทิ้งไปแล้ว